จริงๆนะไอ้ที่จำเป็นบางคนก็บอกไม่จำเป็น เช่นบางทีเราดำเนินชีวิตเนี่ย เราด่ากันไปด่ากันมาทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาเนี่ยถามว่ามันจำเป็นขนาดนั้นเชียวหรือมันจำเป็นไหมมันไม่จำเป็นนะ แต่บางคนก็บอกว่าจำเป็นจะปล่อยให้เขาด่าได้ไงจะยืนเซ่อยืนซื่อบื้อให้เขาด่าข้างเดียวได้ไงใช่ไหม มันคิดกันอย่างนี้ไง ว่าเขาก็หาว่าโง่ดิใช่ไหมมันต้องเอาคืนกันบ้างจะยอมแพ้กันได้ไงเนี่ยเขาบอกว่ามันจำเป็นเนี่ยจริงๆมันไม่จำเป็น แต่ไม่จำเป็นคนมันทำเป็นประจำด่ามาก็ด่าไปสวนมาสวนไปอย่างเงี้ย หลักธรรมบอกว่าจำเป็นขนาดนั้นเชียวหรือที่จะต้องด่าตอบกันไปเอาคืนกันไปไม่มีจบไม่มีสิ้น ลองฟังเขาบ้างก็ได้ฟังเขา ยอมให้เขาทำ ยอมให้เขาทำแล้วเราก็ให้ทำกับเขา ให้ทำทอธงนะ ยอมให้เขาทำให้เขาเอาทอทหารมาก่อนแต่เราสวนกลับด้วยทอธง สวนกลับด้วยทอธงสวนกลับด้วยธรรมะ ใช้อาวุธลับของเราเนี่ยเป็นธรรมะ ส่งคืนให้ไป เพื่ออภัยทาน พอเราให้ทำอย่างนี้ได้แล้วเนี่ย พอเขาทำมาข้างเดียว เขาทำเราทำเราทำเรา ส่งคืนด้วยธรรมด้วยธรรมนานขึ้นนานขึ้น ต่อไปนะธรรมที่เราส่งไปถ้ามันเป็นธรรมแท้นะ มันก็จะเข้าไปสู่จิตสู่ใจเขาจริงๆ